งานเลี้ยงส่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาครับ ผู้ว่าวิเชียร จันทรโณทัย ซึ่งปลดเกษียณตั้งแต่วันที่ 30 กันยาแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงส่งกันก็เลยถือว่ามาเลี้ยงส่งวันที่ 4 ตุลาคม 2565 ที่ โรงแรมสีมาธานี ห้องแกรนด์บอลรูม ก็จะมี สมาชิกเหล่ากาชาดทุกๆอำเภอแหละครับ ในจังหวัดนครราชสีมา 32 อำเภอ คำปั่นบ้านแท่นครับ ศิลปินชาวโคราช